ทุกคนวันนี้เราจะมาทำอีกรอบหนึ่งนะ ซึ่งวันนี้จะเป็น EP แรก Minecraft ซึ่งครั้งนี้จะเป็นโหมดเอาชีวิตรอด หรือถ้าใครอยากเล่นยากๆนี่ก็ โหมดปกติได้เลยนะ โหมด hard ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะ
I need all the wins. Yeah. Ain't no L's, I gotta get a no call it quits.
ดูกันไปก่อน
Yeah. Gotta keep on moving no matter how hard it gets. Yeah. Better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. My heart on my sleeve. Stress, shield my greed. That's how I get it. Success ain't no giving some.
มาตะกี้นี้ข้ามโฆษณาไปแล้วนะ มาต่อ โอ้ เกิดแบบที่ที่โคตรเลวเลย เราก็จะทำตามปกติเลยนะ ของ Minecraft EP แรกก็จะไม่มีอะไรมาก แค่สร้างบ้าน แล้วก็อยู่รอด ก็แค่นั้น EP แรก ก็ดูกันไปก่อน เลยนะ ช่วงนี้ก็จะไม่ได้พูดอะไรมาก
โจ๊กเกอร์คือคนที่สามารถแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้ดีมาก ทำได้ทุกเรื่อง หัวไวไวจริงๆแล้วเป็นคนอย่างเช่น มีครับ ไปในประเทศที่ มีนักธุรกิจฝรั่ง ต้องเดินทางและเผอิญวันนั้นเนี่ยเราได้นัดหมายผู้ใหญ่เอาไว้ของคนไทย คือประมาณว่าทางกงสุลท่านทูตอะไรประมาณนี้ เราต้องไปทานข้าวเย็นด้วยกัน ไอ้พวกเราเนี่ยก็เพิ่งทานข้าวกันเสร็จกลับมาโรงแรมเราก็ไปกินข้าวกับผู้ใหญ่ เราก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย เราก็จะใส่สูท นั่งรถบัสออกจากโรงแรมออกเดินทางมาไอ้รถบัสเนี่ยก็ได้รับ
อันนี้คือหินที่บางทีมันก็จะสุ่มเกิดนะ
เฮ้ยต้องเร่งไปให้ทัน
เผื่อใครยังไม่รู้ว่า
ผู้ใหญ่นะมันก็
เกมนี้มาจากไหน มันคือเกม Minecraft แต่ช้างนะทุกคนแต่วันอัปเดตแล้วนะ
มันจะจอดไม่ได้ มันจะหักเลี้ยวซ้าย แล้วก็
ใครที่ไม่รู้จัก Minecraft ตาช้าง Minecraft ตาช้างคือเกม Minecraft ของปลอมแต่ก็เล่นดี
มาแล้วโอ้ตำรวจจับ จอด จอด ไอ้ตำรวจประเทศเนี่ยเขาจะถือไม้ ถือไม้ไว้ เขาถือหวาย ไป เคลียร์กันเคลียร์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 เสร็จเคลียร์เสร็จไม่ลงตัวเคลียร์กันไม่ลงตัวเขาก็ยืนไม่ได้ ให้คนขับลงมา พอคนขับเดินลงมาปุ๊บเดินขึ้นมาข้างบนเลย ดึงกุญแจรถออก ไม่ไป โน่โอ้โห เอาแล้วติดเลย ใหญ่สุดพวกเราเฮ้ยเราต้องรีบไปเราทำไงดีพี่คนที่เป็นล่ามพี่คนที่เป็นผู้จัดการกองก็ต้องลงไปเคลียร์เคลียร์กันยังไงไม่ได้ไม่ได้ ไม่ปล่อยไม่ปล่อย โน่ นั่งอยู่ประมาณสัก15 นาที ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง เดินเข้าไป บอกพี่ล่ามแปลตามนี้คุณช่วยบอกว่า ผมจะเดินทางไปกินข้าวกับผู้ใหญ่ แปลอันนี้ก็ ไม่ได้ ผมต้องการนู่นนี่เคลียร์ไม่ได้
นี่อาจจะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดเท่าที่เคยลงมาก็ได้นะ
สุดท้าย บอกเขาว่าผมคือเจ้าชาย ที่เดินทางมาผมต้องไปให้ทันอันนี้ก็แปลไปนั่นเริ่มงง และที่สำคัญ คุณจะถูกปลด ภาพที่ผมเดินตามไปข้างหลัง โดน ไม่อยากทำลายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จริงๆแล้วมหาราชาเขาก็เยอะเจ้าชายเขาก็เยอะในเมืองนั้นน่ะ ต้องเล่นกันเป็นทีม ผมหมดนะเตรียมไปหมดแล้วผมเดินมาเสร็จเขาอย่างนี้เลย ผมก็เดิน ทุกคนก็แบบ โอ้โหนี่ก็แบบเป็นใครวะอะไรเงี้ย อ๋อ มันเป็นการแสดงนะครับ คนอย่างนี้การแก้ปัญหาถ้าพี่ไปไหนแปลกๆต้องระวัง ถ้าเกิดการแสดงเขา drop แม้แต่ รูเดียว ผมก็จะได้ติดคุกที่นั่น การแสดงเขา drop แม้แต่นิดเดียว
เดี๋ยววันหน้าคนเราอาจจะได้อัปเกรดบ้านกันก็ได้
เราไปรัฐบาลเนี่ย ก็จะต้องอยู่ในคุกที่นั่นแน่นอนเลย พี่ต้องมองโลกในแง่ดีครับ เราจะประหยัดค่าอาหารได้เยอะ ถ้าบอกว่าไปร่วมอะไรกับเขา อันนี้มาก่อน
มันมาก
ที่เดียวกัน
ที่เดียวกันนี่แหละ
แต่คนละทิศนะไปคนละทิศ
แต่ย้ายไปอีกไปอีกเมืองนึงอะ ด้วยความที่แบบเราไปทำงานอะแล้วเขาก็เห็นทีมกล้องทีมอะไรเงี้ยแล้วมันไปเตะตาแบบทีมงานของเขาเหมือนกันแล้วมีจังหวะที่เป็นวันที่ต้องแบบเป็นประชุมใหญ่ของลัทธิ
งานใหญ่มีเจ้าลัทธิมา
งานใหญ่ ใช้คำว่าโอ้โหดูกันทั้งประเทศเขามีชื่อเสียงมาก มาก แล้วเขาก็แบบวันนี้เป็นวันชุมนุมใหญ่
เอาแล้วทุกคน
นะครับเขาก็ขึ้นไปเลยมีเด็ก
ซอมบี้ทะเล
มา
คนนี่ประมาณ 2-3 หมื่น
เยอะมาก ในฮอนะแต่ถ่ายทอดสดเนี่ยเป็นล้าน
ฮอยิ่งใหญ่เลยฮอใหญ่มาก
แล้วเขาก็เห็นว่า พวกเรามาทำอะไรถ่ายทำจากนั้นก็บอกอ๋อมาจากประเทศไทยเหรอเขารู้สึกอยากจะเผยแพร่วัฒนธรรมประชาสัมพันธ์
โอเคนะทุกคน
ก็เลยชวนผมกับพี่จ๊อบเนี่ยได้มีโอกาสเป็นแขก VIP นะ
โอ้โห
แต่ระหว่างคุยๆกันอย่างนั้นน่ะ การ์ดนี่ประมาณสัก40-50 เยอะมากพี่
เข้ามาล้อมปุ๊บแล้วล็อกตัวแล้วดันไปครับดันผมก็ตามเข้าไปตาม
เดี๋ยวเราจะตุนทรัพยากรเอาไว้นั้น
ขึ้นไปข้างบนไปอยู่ข้างบนเป็นเฮาส์ โอ้โหเลย เมืองไทยตามสบายเขาก็ คุยกันนู่นนี่คุยไปคุยกันมา
ออกจากหน้าที่กันแล้ว
คุยไปคุยกันมา ประเทศไทยเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนั่นนั่นสบายดีนะ เขาพลิกกลับไปนะ คือสบายดีนะ
คือผมอ่ะ ผมล็อกเป้าแล้วว่าพี่บังแน่นอน
ผมก็เริ่มบอกว่าเอ๊ะเปลี่ยนเรื่องดีกว่าไหมคุณอยากไปเมืองไทยไหมคุณอยากลองไปสัมผัสไปท่องเที่ยวพยายามชวนคุยเรื่องอื่นๆเริ่มคอยตาม ตาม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 โอเคเดี๋ยวฉันให้อีเมลเธอไว้แล้วเราติดต่อกันเธอมาเมืองไทยเมื่อไหร่เธอบอกฉันเดี๋ยวฉันจะพาเธอเที่ยวนู่นนี่นั่นวันนี้เธอดูแลฉันดีมากฉันไปก่อนนะ บ้านฉันไปได้แล้ว
พี่รู้ไหม
นะทุกคน
เกลี้ยกล่อมกันอยู่เกือบ3 ชั่วโมงอ่ะ
โอ้
โอ้ย ตานั่งอยู่หมดแล้ว
ทุกคนอาจจะครึ่งนะ
จนผมต้องบอกว่า
แค่ คลิปเดียวเนี่ยก็สามารถ แค่ EP เดียวเนี่ยก็สามารถสร้างบ้านได้แล้ว
แต่ที่คุณรอดมาได้เพราะเขาอยู่ด้วยถูกไหม
อยู่ด้วยไม่แล้วมีน้องทีมงานอีก2-3
แต่ก็ไม่ต้องทึ่งอะไรมากแล้ว
คน
ก็ทำได้แล้ว
โอเคเคลียร์ได้ยอมแล้วเดี๋ยวจะมีการติดต่อกันทางเมล
โอเวทละซอมบี้ใต้ทะเลหรือเปล่า ในคลิปถัดไปเราก็อาจจะเดินทางหาแกะกันก็ได้นะ
ไขตัวตนที่ซ่อนอยู่ด้วยปรับปรุงคลินิกบอดี้คีอาหารควบคุมหรือลดน้ำหนักทดแทนมื้ออาหาร ฟินอร่อย ใหม่กลิ่นเบอร์รี่บอดี้คียอดขายอันดับหนึ่งในไทยนิวทรีไลท์จากแอมเวย์
Quando ti guardo io non resisto ai tuoi occhi così blu.
อย่าซ่อนตัวจากสิ่งที่คุณกำลังค้นหา ฮาเล่ Hide and Seek
ทุกคนก็
Hide and Seek
อาจจะรู้แล้วนะว่าเราจะทำอะไร ที่กดกล่องครับตะกี้เนี่ย
คอลเลคชันฮาเล่บาติน่า
ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยนะทุกคน บ๊ายบาย โอ๊ยแป๊บนึงกดผิด